น่ารักใจดีใจบุญ ผู้ที่ต้องการความสงบสุขในชีวิต เสริมพลังด้วยเบอร์นี้เลย เบอร์หมายเลข ศูนย์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ สอง สี่ หก สี่ หนึ่ง ห้า ห้า เบอร์นี้เด่นเรื่องความน่ารักสดใสร่าเริงสนุกสนาน ช่างพูดช่างเจรจา ฉลาดหลักแหลมไหวพริบดี ใฝ่รู้ใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก เบอร์นี้เมื่อใช้แล้วดึงดูดพลังงานด้านความร่าเริงแจ่มใสสนุกสนานเอาใจเก่งช่างพูดช่างเจรจาใจดีใจบุญ อาชีพที่เหมาะสมเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้านักเรียนนักศึกษา หมอแพทย์นักวิชาการ หรือใครที่ต้องการความสงบสุขในชีวิต ถอดพลังทุกคู่เลข สองสี่ มีเสน่ห์เมตตามหานิยมเก่งงานวาทศิลป์ดี สี่หก สดใสร่าเริงสนุกสนานช่างพูดเอาใจเก่ง สี่หนึ่ง คำพูดมีหลักการฉลาดหลักแหลมคิดเป็นระบบ หนึ่งห้า ใฝ่เรียนรู้มองโลกในแง่ดีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ห้าห้า ใจดีมีธรรมะชอบช่วยเหลือผู้อื่นใจบุญจริงใจ ชี้เป้าเบอร์มงคล วิเคราะห์เจาะลึกเบอร์ที่ใช่สำหรับคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเรา เผื่อเบอร์ต่อไปอาจจะเป็นเบอร์ที่ใช่สำหรับคุณ